สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันนี้ทุกเรื่องเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีได้หมดไม่เว้นแม้แต่เรื่องอาหารยาและเครื่องสำอางที่เรามองตาเปล่าไม่รู้ว่านี่ของปลอมหรือเปล่าเป็นอันตรายต่อเราหรือเปล่าแต่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนบอกเราได้ค่ะ
เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เรากำลังกินหรือใช้อยู่ปลอดภัยจริง โดยเฉพาะยาและอาหารเสริมรวมไปถึงเครื่องสำอางที่ใช้แล้วเสี่ยง เดี๋ยวนี้มีของคุณภาพต่ำออกมาวางขาย บางอย่างเป็นของปลอม อันเนี้ยยิ่งอันตราย ตอนนี้คุณสามารถตรวจสอบด้วยตัวเองเบื้องต้นค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน อย. Smart Application ซึ่งพัฒนาเป็นเวอร์ชันที่ 3 รองรับทั้ง iPhone Android และก็ Windows Phone อยากรู้ว่าอย.ข้างฉลากเป็นของจริงหรือเปล่า แค่ใส่เลขอย.หรือเลขจดแจ้งเข้าไปในแอปค่ะ รายละเอียดผลิตภัณฑ์ ชื่อผู้ผลิตโชว์ให้เห็นเลยค่ะ ถ้าไม่ตรงกับสินค้านั้นๆ เดาได้เลยค่ะว่าไม่ปลอดภัย
อย. Smart Application ในเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ 3 นะครับเขาเรียกว่าครบ 3 มิติ เพราะนั้นเราก็เลยสร้างช่องทางเรื่องของแอปพลิเคชันเนี่ยให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนในทุกกลุ่ม อาหารยาเครื่องสำอางในเรื่องของวัตถุอันตรายที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้เท่าทันเนี่ยนะครับแอปพลิเคชันอันนี้ก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ดีนะคะช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3ค่ะ
DTAC Accelerate เปิดตัว Batch 4 ปั้นสตาร์ทอัพน้องใหม่สู่ตลาดโลก ช่อง 3 กวาด 6 รางวัล M-THAI Top Talk About 2016 คนพูดถึงบนโลกออนไลน์มากที่สุด Sephora เปิดร้านออนไลน์ในไทยเอาใจ Beauty Lover ขาช็อป Designer จับการแต่งตัวของมาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กมาเป็นแฟชั่นสปอร์ตแวร์
ถ้าชื่นชอบเรื่องไอทีอย่าลืมไปดูย้อนหลัง youtube.com/chatpawi สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ